หลังจากที่เราใส่มะพร้าวอ่อนลงไปเราก็จะตามด้วยกล้วยที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็จะได้ กล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามภาษา Channel นะครับ วันนี้ตามภาษา Channel จะพามาทำกล้วยบวชชี มะพร้าวอ่อนนะครับ เป็นสูตรกล้วยหนึบหนับนะครับผม ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ในส่วนของวัตถุดิบที่ผมใช้วันนี้นะครับ ก็จะมีกล้วยสุกนะครับ อันนี้กล้วยสุกที่ผมทำ นำไปนึ่งแล้วนะครับผม ก็จะได้สีที่สวยงามนะครับ แล้วก็ความหนืดความหนึบของกล้วยก็จะได้จาก กล้วยนึ่งนะครับ ผมเราจะไม่นำไปต้มนะ ลักษณะจะคล้ายๆกันกับกล้วยต้ม แต่ว่าเราใช้เป็นการนึ่งนะครับ นึ่งประมาณ 15-20 นาทีนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำมะพร้าวนะครับ เนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็ กะทิสำเร็จรูป ใครจะใช้แบบเป็นกะทิคั้นสดก็ได้นะครับกะทิคั้นสดจะมีความอร่อยแล้วก็ความหอมกว่า กะทิสำเร็จรูปนะครับ แต่ว่ากะทิสำเร็จรูปก็คือมันง่ายและมันสะดวกเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะครับ น้ำตาลทรายขาวใครจะใช้เป็นน้ำตาลโตนดนะครับ น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะ แต่ผมเลือกน้ำตาลทรายขาว เพราะว่าเวลาที่เราทำเคี่ยวน้ำกะทิเสร็จแล้วเนี่ยครับผม มันจะได้สีที่ขาวน่ารับประทานนะครับ แล้วก็เกลือนะครับผม ในส่วนของขั้นตอนการทำเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำต่อกันเลย เราเปิดเตาแล้วก็เราก็ใส่ น้ำมะพร้าวลงไปนะครับ ปริมาณนี้คือสามารถตามชอบได้เลยนะครับ ตามสัดส่วนที่มีนะครับ ถ้าใครไม่มีน้ำมะพร้าวนะครับ ก็ใช้เป็นน้ำเปล่า หรือว่าเป็นหางกะทิก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้น้ำมะพร้าวนะครับ แล้วก็หัวกะทิที่เป็นกะทิสำเร็จรูปลงไปนะครับผม ทำเหมือนกันกับขั้นตอนปกตินะครับ โอเค อันนี้เราจะใส่ให้เหมือนเป็นหางกะทินะครับ แต่เราไม่ได้ใช้น้ำเปล่า เราใช้ น้ำมะพร้าวนะครับ เราก็คนนะครับผม คนจนเดือดนะ ข้อดีของกะทิสำเร็จรูปก็คือมันจะสะดวกนะครับ ง่ายแล้วก็สะดวก แต่ มันจะไม่ได้รสชาติกลมกล่อมเหมือนมะพร้าวที่เราคั้นสดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำ <coughs> หางกะทิเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เราจะไม่ให้เดือดมากนะครับ เพราะว่าถ้าเดือดมากเดี๋ยวกะทิแตกมันมันจะไม่อร่อยนะครับ เราจะให้เดือดนิดนึงประมาณนี้แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลทรายนะครับ ในส่วนของน้ำตาลทรายนี้สามารถเติมได้ตามชอบเลยนะครับ ถ้าใครชอบหวานก็สามารถเติมน้ำตาลได้นะครับ แล้วก็ เติมเกลือนิดนึงนะครับ เพื่อตัดหวานตัดเลี่ยนนะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะครับ ผมก็จะเติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ ส่วนเกลือก็เช่นกันนะครับ ความเค็มนะครับ สามารถปรับเพิ่มได้นะครับผม ถ้าใครชอบที่มีรสชาติ เค็มนะครับผม ก็สามารถเติมเกลือได้ตามใจชอบเลย นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติ พอหรือยังหรือว่า หวานเค็มถูกใจเราหรือยังนะครับ ในส่วนของการชิมรสชาติตรงนี้เราต้องให้มันหวานค่อนข้างมากนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเติมหัวกะทิลงไปอีกรอบนึงนะ เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับผม ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปแล้ว เราก็จะตามด้วยหัวกะทินะครับ ใส่ลงไปเลย อร่อยแน่นอน นี่ครับ หอมมาก เพื่อนๆหอมมาก แต่ผม <coughs> ไม่มีใบเตยนะครับ ถ้าเกิดใครมีใบเตยก็สามารถใส่ใบเตยร่วมด้วยได้นะครับผม เวลาทำนี้ก็จะได้กลิ่นหอมมากขึ้นนะครับ ไหนถ้าเกิดเราใช้น้ำตาลทรายขาวเห็นไหมครับ สีเราก็จะขาวน่าทานมากเลยครับ นี่ หลังจากที่เราใส่มะพร้าวอ่อนลงไปเราก็จะตามด้วยกล้วยที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่เลย นี่แล้วครับ เราก็จะได้ กล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนนะครับ สูตรกล้วยหนึบหนับนะครับ อันนี้ปิดเตาได้เลยนะครับ ครับผมหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตักใส่ชามนะครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ากล้วยจะมีความสีสวยนะครับผมน่าทานมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ลักษณะในการแบบเคี้ยวเนื้อสัมผัสของความเคี้ยวนะครับ ที่เราเคี้ยวมันก็จะหนึบหนับหนึบหนับอร่อยครับ ผมบอกได้เลยว่าอร่อยนะครับ สามารถทำตามได้นะครับผมสามารถปรับความหวานความเค็มนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนกะทิ เป็นกะทิคั้นสดก็ได้นะครับผม นี่เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Sorry ass DJ.